สวัสดีครับ มาเบิ่งงัวอายุ6เดือน ถึง7เดือนนะครับผม ไอ้จะเป็นลูกของไอ้ซุปเปอร์เอ็ก ไอ้โตอยู่ ตรงนู้นนะครับ เป็นลูกซุปเปอร์เอ็ก นี่ครับ กำลังตันกำลังอ้วนนะครับ แดงเข้ม เป็นตัวเมีย ตัวเมียอยู่สามตัวนะครับ ตัวเถิก ตัวผู้อยู่2ตัว3ตัวนะครับ นี่ก็เป็นตัวเมียคือกัน ไอ้จากสีแดงเริ่มสิกลายเป็นสีดำแล้วนะครับ เนื่องจากไอ้อายุนำแล้วก็ เข้าสู่หน้าหนาว เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศนำเปลี่ยนไปตามอายุนำนะครับ แต่ก่อนไอ้ตัวนี้น่ะจะเป็นไอ้สีแดง สีแดงเข้มนะครับแต่ตอนนี้นี่เริ่มมีดำเข้ามาแซมแล้วครับ ดำแดงเป็นดำนะครับ ตัวนี้ก็ ได้การแฮงครับ เบิ่งท้ายเป็นลันเป็นลันเลยครับ อายุ6เดือน ย่างเข้า7เดือนนะครับ ราคาบ่ฮู้ว่าตอนนี้ ไปไกลส่ำใดนะครับ ไอ้ งัว F1 นะครับอันนี้ก็เป็นไอ้ F1 นะครับผม บางค่ายบางไอ้ฟาร์มก็สิ อยู่6-7หมื่นอาจจะได้นะครับ ตัวนี้ลูกไอ้ KF31 รอดจากลัมปีสกินครับ หูสอยมันเลยครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ กำลังดูดนมแม่เลย แดงโบ๊ทออกดำนะครับ ตัวนี้จะคายจักหน่อยครับ หูยาว เตี้ยตัน หนังหนานะครับ พัฒนาสายพันธุ์งัวจาก F1 ไปสู่เลือดร้อยนะครับ ตอนนี้ได้แค่ F1 นะครับ ต้องอีกหลายปี ใช้เวลาเป็น10ปีนะครับ10กว่าปี จั่งสิไปฮอดเลือดร้อยได้นะครับ อันนี้ลูกซุปเปอร์เอ็ก นะครับ บ่ได้มาให้สิบ่2เดือนแล้วบ่ครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ เบิ่งความคืบหน้าของงัว พอดีก็น่าจะล่วงเข้าอายุ6เดือน ย่างเข้า7เดือนนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มสิแล้งแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว หญ้าก็สิหายากจักหน่อยแล้วครับบัดนี้ ก็สิเป็นเฟียงเป็นฟางข้าวนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิเป็นฟางข้าวแล้วครับ ใส่ฟางข้าว ให้กินยามมื้อแลงนะครับแทนหญ้า อยู่ตรงนั้นก็กำลังตากข้าวอยู่ครับ บ่มีหม้องตากตากใส่ผ้าลาน นะครับ พ้อกันใหม่ครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ